โอเค หลังจากที่ผมว่ายวนไปวนมาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการกดให้ให้ไฟติดเอง คือโดยสัญลักษณ์จะมีสัญลักษณ์ไฟสี่ดวงในการกด กดแต่ละทีไฟก็จะเปิดนะครับ ก็ก็กดมันแล้วมันก็จะติดแค่เขาก็แค่เปิดให้มันครบนั่นเอง
อ้าววงกลมไม่เห็นติดอ่ะ
ที่จริงๆมันติดแล้วแหละแต่ตรงกลางตรงไฟตรงกลางที่เป็นตรงกลางมันไม่ติด
X อยู่นี่ ก็เครื่องหมายเท่ากับอยู่นั่น เอ่ออุ้มมืออยู่นู่น X อยู่นี่แล้วทำไมกดวงกลมไม่ติดอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันติดแล้ว แล้วผมก็เลยว่ายน้ำไปกดตัว X ต่อ กลับมาเปิดวงกลมใหม่เพราะตะกี้มองไม่เห็นว่ามันปิดแล้วกดปิดมันไป ซึ่งก็แปลว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีการ reset puzzle นะครับ แค่เปิดให้ติดก็พอ เปิดอันไหนก่อนก็ได้ ก็จบแล้วนะครับ พอเปิดครบปุ๊บไอตัวประตูหลักประตู gate แรกเนี่ยก็จะเปิดออกมาพออันพอเข้าไปในนั้นแล้วกดอีกทีนึงก็จะเรียบร้อยแล้ว เปิดหมดเลย
เฮ้ยติดละอันหนึ่ง
ก็เข้าไปเอาของได้ ในการเก็บ Artifact เนี่ยก็จะต้องมี
โอ้ยแม่ง
Item Artifact Holder นะครับเป็นเป็น
กว่าจะเปิดได้
suitcase ก็ต้อง craft มาก่อน แล้วก็มันต้องใช้แบตเตอรี่ในการใช้งานด้วย
ก็คือต้องไล่เปิดอะเปิดเป๊กเป๊กเป๊กมาเรื่อยๆอะแต่ทีนี้ตอนมาถึงวงกลมแล้วเปิดวงกลมไม่ติดก็เลยต้องไปกด X ก่อนพอกด X ปุ๊บแล้วก็เลยกดมากดวงกลมอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็ ไอ้นี่เปิดพอไอ้นี่เปิดปุ๊บก็เลยเปิดข้างล่างได้
ถามว่าถ้าเอาติดตัวไปเนี่ยมันก็ถ้าเกิดไม่ถือไปเลยโดยที่ไม่มี artifact holder ได้ไหมมันก็ได้ครับ แต่มันเอฟเฟกต์มันจะทำงาน คือ artifact บางอันมันมีเอฟเฟกต์แบบที่เราคาดเดาไม่ได้ บางอันดูดออกซิเจน บางอันดูดน้ำ บางอันเผา อะไรเงี้ย คนถือก็จะติดไฟไหม้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเลยต้องมี artifact holder นะครับ